เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับตัวแทนกลุ่มญาติผู้ถูกบังคับสูญหายในประเทศไทย แล้วก็ท่านยังมีตำแหน่งเป็นสมาชิกคณะทำงานด้านการบังคับสูญหายโดยไม่สมัครใจ ของสหประชาชาติด้วยนะครับ คุณอังคณา นีละไพจิตรอยู่ในสายกับท่านผู้ชมแล้วนะครับ คุณอังคณาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธรรมศักดิ์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ขอบพระคุณคุณอังคณามากนะครับ ให้เกียรติกับทางรายการอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ผมเกริ่นนำท่านผู้ชมไปว่า สามสิบ สิงหาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันที่ทั่วโลกร่วมกันรำลึกถึงเหยื่อครอบครัวของผู้ที่ถูกบังคับให้สูญหายเนี่ย คุณอังคณาเป็นตัวแทนของญาติผู้สูญหายในประเทศไทย แล้วก็เป็นสมาชิกคณะทำงานด้านบังคับสูญหายโดยไม่สมัครใจของสหประชาชาติด้วยเนี่ย อยากให้คุณอังคณาได้เรียนท่านผู้ชมครับ ในฐานะที่เป็นผู้แทนจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วยเนี่ย คณะทำงานชุดนี้ก่อตั้งมาเมื่อไหร่อย่างไรครับ แล้วก็ข้อมูลที่เราได้มีการเผยแพร่กันออกไป ต่อตัวบุคคลที่ถูกบังคับไม่สูญหายที่ผ่านมานั้นกระบวนการทำงานเราเป็นยังไงบ้างครับคุณอังคณาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณธรรมศักดิ์ที่จริงดิฉันต้องขอบคุณคุณธรรมศักดิ์นะคะเพราะว่าจำได้ว่าในทุกปีนะคุณธรรมศักดิ์ก็จะหยิบยกประเด็นนี้มาเล่าให้
ครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังนะคะปีนี้ก็เช่นกันคือดิฉันอยากจะอธิบายแบบนี้ว่าเอ่อคือในเอ่อเนื่องจากดิฉันเองเนี่ยเป็นเป็น
ครับ
สมาชิกคณะทำงานของสหประชาชาติว่าด้วยการบังคับสูญหายนะคะแต่ว่าเพื่อไม่ให้มีประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยดิฉันก็จะไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับกรณีคนหายในประเทศไทยนะคะ
ครับ ฮะ
ยังไงก็ดีเนี่ยเอ่อดิฉันเองเนี่ยก็เอ่อในในฐานะที่เอ่อดิฉันก็อาจจะเป็นตัวแทนของญาติเนื่องจากว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยก็หายตัวไปนะคะ
ครับ
แล้วก็เอ่อเราเนื่องจากญาติหลายคนกลัวไม่กล้าที่จะพูดนะคะดิฉันก็พยายามที่จะส่งเสียงแทนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็
อืม ครับ
คือฉันอยากจะแบ่งปันในสิ่งที่คณะทำงานสหประชาชาติได้ทำนะคะ
ครับ
คุณธรรมศักดิ์ถามว่าเออความเป็นมายังไงก็อยากจะเล่าให้ฟังว่า
ฮะ
ที่จริงอ่ะตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบนะคะสองห้าสองสามเนี่ย
อืม ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีหลังเหตุการณ์การปฏิวัติแล้วก็การละเมิดสิทธิมนุษยชนในลาตินอเมริกานะคะอาร์เจนตินาชิลีเนี่ย
ครับ
ก็จะมีพวกกลุ่มแม่ๆนะคะที่เดินทางไปที่เจนีวาแล้วก็ไปพบกับพวกนักการทูตแล้วก็ คือเรียกร้องว่าสหประชาชาติเนี่ยควรจะมีกลไกในการที่จะคุ้มครอง บุคคลไม่ให้ถูกอุ้มหายเพราะว่าการการอุ้มหายเนี่ยมันคือไม่หลงไม่ไม่เหลืออะไรเลยอยู่ดีๆแบบจับตัวไปแล้วเขาไม่กลับมาอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนั้นนะก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการที่สหประชาชาติในปีเดียวกันเนี่ยก็ได้มีมีมตินะคะว่าเอ่อจะให้มีมีอานัตนะคะที่จะทำงานในเรื่องของการคุ้มครองผู้คนจากบุคคลทุกคนจากการหายสาบสูญหรือถูกบังคับนะคะ
ครับ
แล้วก็ในปีหนึ่งเก้าเก้าสองหรือประมาณหรือปีสองห้าสามห้านะคะเอ่อในปีนั้นเนี่ยก็ได้มีการประกาศปฏิญญานะคะเป็นมติของ คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนสหประชาชาตินะคะ
ครับ
เป็นสมัชชาใหญ่เลยนะคะสมัชชาใหญ่ของสหประชาชาติเนี่ยก็ได้มีข้อมติที่จะรับรองปฏิญญาว่าด้วยการบังคับบุคคล ว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคน
ครับ
จากการหายสาบสูญโดยถูกบังคับแล้วก็ได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ติดตามนะคะติดตามตรวจสอบโดยการที่ก็เป็นเหมือนสื่อกลางในการที่จะติดติดต่อกับรัฐบาลในแต่ละประเทศนะคะเพื่อที่จะคลี่คลายกรณี
ครับ ฮะ ครับ
การอุ้มหายค่ะแล้วมันก็พัฒนามาเรื่อยนะคะจนปี
ครับ
สองพันหก นะคะปีนั้นเนี่ยสมัชชาใหญ่สหประชาชาติเนี่ยก็มีมติรับรองอนุสัญญา
อืม ครับ
ว่าด้วยการบังคับบุคคลสูญหายที่ประเทศไทยได้ลงนามไปแล้วแล้วก็มีแนวโน้มที่จะให้สัตยาบันในไม่ช้านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็อนุสัญญาเนี่ยก็มีผลบังคับใช้ในปี สองพันสิบ นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการของคณะทำงานสหประชาชาติในชุดต่างๆที่ทำงานเรื่องเกี่ยวกับการบังคับบุคคลสูญหายนะคะ
ฮะ ครับ ครับ นี่คือวิวัฒนาการที่ผ่านมานะครับ เราเองได้มีการส่งผ่านข้อมูลออกไปสู่ อ่า สายตาโลกในกระบวนการทำงานของคณะทำงานชุดนี้ยังไงบ้างครับที่ผ่านมาครับ
คือในประเทศต่างๆทั่วโลกเลยนะคะที่สมาชิกในครอบครัวหายเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเองนะคะหรือว่าทนายความหรือว่าองค์กรเอกชนต่างๆคนทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็สามารถที่จะส่งข้อมูลเรื่องร้องเรียนแทนแทนญาติๆได้นะคะไปยังคณะทำงานก็จะมี
ครับ อืม ครับ
ถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะของคณะทำงานสหประชาชาติเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มนะคะ
อืม
ซึ่งก็แค่การกรอกแบบฟอร์มเข้าไปอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็
ครับ
ทางคณะทำงานก็จะพิจารณาในในการที่จะรับนะคะรับรับลงทะเบียนแล้วก็ติดต่อกับประเทศที่บุคคลผู้นั้นอยู่อะไรแบบนี้เพื่อที่จะ
ครับ
สอบถามนะคะว่าคนคนนี้ญาติบอกว่าถูกเอาตัวไปแล้ว
อืม
ทำไมยังไม่กลับมาอะไรแบบแบบนี้ค่ะ
ครับ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของกลุ่มญาติผู้ถูกบังคับสูญหาย แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของสหประชาชาติด้วยเนี่ย อะไรที่เป็นความกังวลใจในฐานะพนักงานที่ผ่านมาบ้างครับ คุณอังคณาครับ อยากจะให้ถ่ายทอดออกมาสักนิดหนึ่งครับ
ก็มีมีหลายเรื่องนะคะเอ่อในในฐานะ จริงๆดิฉันก็จะแยกแยกนะคะระหว่างในในฐานะที่ดิฉันเองก็เป็นเหยื่อกับในฐานะที่เป็นสมาชิกทำคณะทำงานสหประชาชาติเนี่ย
ครับ
คือในฐานะสมาชิกคณะทำงานเนี่ย มันก็มีอุปสรรคหลายอย่างนะคะเช่นญาติเนี่ย
อืม
หลายคนก็จะถูกคุกคามนะคะ
ครับ
แล้วก็จนกระทั่งไม่กล้าที่จะร้องเรียนหรือว่าพอร้องเรียนไปแล้วแล้วพอคณะทำงานติดต่อไปกับ
อืม
รัฐบาลอะไรแบบนี้ญาติอาจจะถูกคุกคามอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอุปสรรคสำคัญที่เราเอ่อเรากังวลอย่างมากนะคะแล้วก็เราเองก็เรียกร้องนะคะให้แต่ละประเทศเนี่ยมีมาตรการหรือมีกลไกในการที่จะ
ครับ
คุ้มครองนะคะคนทุกคนในประเทศนั้นนะว่าไม่ให้มีการอุ้มหายอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ย
ครับ อืม
ก็น่าชื่นชมนะคะที่
มีกฎหมาย
เอ่อเมื่อเมื่อต้นปีนี้ก็ได้ผ่านกฎหมายผ่านตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มีผลบังคับตั้งแต่เมื่อกุมภาพันธ์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะในในหลายประเทศเนี่ยยังไม่มีกฎหมายเลยนะคะนอกจากไม่มีกฎหมายแล้วก็บางประเทศเนี่ยไม่ได้ให้สัตยาบันอนุสัญญาเช่นกติกาสากลว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ อืม ครับอืม ครับ
กรณีแบบนี้ก็น่ากังวลอย่างเช่นเมียนมาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะเราจะมีตัวเลขนะคะว่าเออแต่ละประเทศเนี่ยมีคนหายที่เรารับลงทะเบียนไว้เนี่ยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ถ้าเราโฟกัสมาในประเทศไทยให้มันชัดเจนมากขึ้นนิดหนึ่ง รายงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาของคณะทำงานที่มีการติดตามตรงนี้มาอยู่เนี่ย
ค่ะ
เรามองจำนวนของผู้ที่ถูกบังคับสูญหายนั้นมีมีกี่กรณีบ้าง แล้วก็ถ้าเอากรณีศึกษาเนี่ย เอาเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ย เราเองถ้าถูกจัดอันดับมันจะมีสถานะของประเทศกับปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้างครับ คุณอังคณาครับ
คือถ้าดูในรายงานปีที่แล้วนะคะรายงานปีนี้จะออกในเดือนกุมภาพันธ์นะคะถ้าท่านที่สนใจก็ติดตามได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้ารายงานของของปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยจะมีตัวเลขที่คนหายอยู่ที่เจ็ดสิบหกกรณีนะคะที่ยังไม่สามารถที่จะคลี่คลายได้แบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วถ้าเทียบกับในในระดับอาเซียนเนี่ยประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่สามนะคะที่มีจำนวนคนหายมากสุด
อืม
ฟิลิปปินส์นั้นก็ห้าร้อยกว่านะคะอินโดนีเซียก็ร้อยหกถ้าจำไม่ผิดน่าจะร้อยหกสิบแปดอะไรแบบนี้
ครับ
ไทยเจ็ดสิบหกค่ะพม่ายี่สิบคือถ้าหากเราดูจำนวนอะไรเงี้ยอย่างเรามีหกคนนะคะแล้วถ้าเราดูจำนวนเนี่ยบางประเทศเนี่ยจำนวนอาจจะน้อยนะคะมาเลเซียน่าจะคนหรือสองคน
ครับ ครับ
กัมพูชาสองคนอะไรแบบเนี้ยจำนวนอาจจะน้อยแต่ว่าเราก็คณะทำงานก็เชื่อว่า
อืม
ตัวเลขจริงๆน่าจะสูงกว่านั้นเพียงแต่ว่าญาติเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ร้องเรียนหรือญาติอาจจะถูกคุกคามจนกระทั่งไม่กล้าร้องเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ในอดีตที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ในประเทศไทยเราเนี่ยมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ ถ้าเอาให้มันชัดมากขึ้นอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามการก่อการร้ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือถ้าเราโฟกัสขนาดเนี้ยการกลับมาของทางพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลอีกครบหนึ่ง ย้อนกลับไปยุคของคุณทักษิณเนี่ยมีการประกาศสงครามเรื่องของยาเสพติด หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์การชุมนุมทางด้านการเมืองเหตุพฤษภาเมื่อปีสามห้า บมปรากฏการณ์ทางด้านการเมืองเหล่านี้กำลังเป็นคำถามต่างๆตามมาต่อการกระทำของเจ้าที่ของรัฐอย่างไรบ้างครับคุณอังคณาครับ
คือถ้าถ้าพูดถึงบทบาทดิฉันเองในฐานะที่เป็นเหยื่อคนหนึ่งนะคะดิฉันเองก็เห็นว่า
ครับ
เออวันนี้คือถ้าถ้าเราดูติดตามนะคะท่านที่ติดตามจะเห็นว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยพอตอนกลับมาเป็นรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็พยายามจะเยียวยานะคะอย่างกรณีคนหายจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่คุณธรรมศักดิ์เอ่ยถึงเนี่ย
อืม อืม ครับ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์โดยคุณทวีสอดส่องนะคะก็ให้การเยียวยากับญาติของครอบครัวผู้สูญหายนะคะจำนวนก็ก็ลดหลั่นไปอะไรแบบนี้ก็ทำมีเป็นมติครม.นะคะ
อา ครับ
มติครม.ก็ก็พูดก็ให้มีมติครม.ว่า
อืม
เชื่อว่าบุคคลนั้นนะคะหายสาบสูญจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
และจึงมีมติให้เยียวยาค่ะซึ่งจำนวนตัวเลขก็น่าจะลดหลั่นกันฉันจำจำไม่ได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่ากรณีคนหายในภูมิภาคอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วงสงครามยาเสพติดนะคะในภาคอีสานภาคเหนือกับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยกรณีเหล่านี้ก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐนะคะอย่างกรณีคนหายช่วงพฤษภาสามห้านะคะกรณีนั้นนะสมัยนั้นน่าจะเป็นรัฐบาลอานันท์ปันยารชุนนะคะ
อืม อืม ครับ
ก็ได้มีมติเยียวยาตามพรบอะไรบรรเทาสาธารณภัยอะค่ะ
ครับ
ก็ได้มีการเยียวยาไปจำนวนหนึ่งนะคะน่าจะจำไม่ได้ว่ากี่แสนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาในประเทศไทยตอนนี้นะคะในฐานะที่เคยทำเป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยยังเห็นว่าปัญหาคือความลักลั่นแล้วก็ความไม่เสมอภาคในการเยียวยานะคะ
อืม ครับ
คุณธรรมศักดิ์ลองดูว่า
ครับ
บางกรณีเนี่ยเราก็เยียวยาเยอะเนาะอย่างกรณีของสมัยคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์ใช้มติครม.ในการที่จะเยียวยาเจ็ดล้านห้านะคะ
ครับ ครับ
ในสมัยคุณยิ่งลักษณ์เช่นกันกรณีคนหายจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ใช้มติครม.
ครับ
นะคะในการที่จะเยียวยาของพฤษภาสามห้าใช้พรบผู้ประสบสาธารณภัยนะคะแต่ว่าทางเหนือทางเหนือไม่มีแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่าเออประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีพระราชบัญญัติเยียวยากลางนะคะ
ครับ อืม
เราก็จะมีพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญานะคะผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญาทีนี้พรบฉบับนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าญาติเนี่ยจะต้องไปร้องภายในหนึ่งปีนะคะถ้าเกินเกินจากนั้นแล้วก็จะไม่ให้อะไรแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
อย่างกรณีที่ยกตัวอย่างอย่างกรณีของสมชายนีละไพจิตรเนี่ยดิฉันก็ก็ไปยื่นนะคะก็
อืม ครับ
ทีแรกเจ้าหน้าที่ก็ไม่รับเนาะแล้วก็ฉันก็แบบเออไม่เป็นไรถ้าถ้ายังไงดิฉันก็จะอุทธรณ์แบบนี้จนสุดท้ายนะคะระดับของรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้อนุมัติให้มีการเยียวยานะคะแต่ว่าเออจะจะหักค่าทำศพมาค่ะเนื่องจากว่าไม่มีศพนะคะก็จะเอ่อหักค่าทำศพไปก็จะเหลือ
อา อืม ครับ อืม ครับ
แปดหมื่น อะไรแบบนี้แต่ว่าไม่ได้ได้ทุกคนนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่ามีหลายกรณีที่ไปยื่นแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเออยังไม่มีพยานหลักฐานเพียงพออะไรประมาณแบบนี้ซึ่งยังคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลควรจะมี
ครับ
มีมีคณะกรรมการหรือว่ามีกฎหมายที่สามารถที่จะให้การเยียวยาเป็นมาตรฐานได้ค่ะคือเท่ากันเท่าเทียมอะค่ะ
อืม ครับ ครับ คุณอังคณายกตัวอย่างการสูญเสียสามีคุณสมชายนีละไพจิตรเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าผมถามโฟกัสไปอีก คำว่าเยียวยา นิยามตรงนี้เนี่ย รัฐพยายามจะมองถึงเรื่องการเยียวยาด้วยตัวเงินในการชดเชย แต่ว่าบางทีเราไม่ได้มีการนึกถึงสภาพจิตใจ สิ่งที่เป็นผลกระทบ แล้วก็คุณภาพชีวิตของครอบครัวที่มีการสูญเสียกับบุคคลในครอบครัว แล้วขณะเดียวกันเนี่ยกระบวนการยุติธรรมมันก็มีเครื่องหมายคำถามในระหว่างทาง มองโจทย์นิยามคำว่าเยียวยายังไงครับ คุณอังคณาครับ
คือต้องต้องเรียนตรงๆนะคะในในระยะแรกของการที่มีการอุ้มหายเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเหยื่อส่วนมากก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะคุณธรรมศักดิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือหรือการสนับสนุนด้านทางการเงินกับครอบครัวเนี่ยมันมีความสำคัญนะคะเพราะว่าเด็กๆต้องไปโรงเรียนนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยผู้สูญหายอาจจะมีพ่อแม่ที่อายุสูงอายุแล้วอะไรประมาณแบบนี้นะคะที่ต้องดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะแรกเนี่ยนะคะที่สำคัญก็คือเรื่องของการเยียวยาด้านตัวเงินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฉันคิดว่าในการเยียวยาด้านอื่นก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะเช่นในการที่จะเข้าถึงความยุติธรรมนะคะการฟ้องคดีที่ฉันอยากจะเรียนเนาะว่าทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
ค่าทนายความขณะเป็นทนายความที่ให้ความช่วยเหลือเราก็ต้องจ่ายนะคะแต่อาจจะน้อยกว่าทนายที่ทำคดีทั่วไปอะไรแบบนี้ค่ะเรียนยกตัวอย่างกรณีคุณบิลลี่เนาะ
ครับ ครับ
เมียเขาที่ว่าอยู่ที่แก่งกระจานอยู่ที่ป่าแดงซึ่งตรงนั้นไม่มีรถสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จะออกมาก็จะต้องแบบก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะก็นั่งรถตั้งหลายทอดอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะเข้ามาถึงกรุงเทพเพื่อที่จะเรียกร้องหรือร้องเรียนอะไรได้เนี่ย
ครับ
มันก็มันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะคะแม้แต่การจะเข้าถึงความยุติธรรมเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วก็กองทุนยุติธรรมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะอนุมัติความช่วยเหลือเกี่ยวกับกรณีแบบนี้เท่าไหร่อะค่ะนอกจากนั้นเนี่ยการเยียวยาที่สำคัญก็เช่นการให้ความสำคัญกับการการทำให้คืนสู่สภาพเดิม
ครับ
การทำให้คืนสู่สภาพเดิมเนี่ยหมายถึงว่าอย่างเช่นถ้าหากว่าคนที่หายไปเนี่ยเขาเขาน่าจะมีชีวิตอยู่ถึงอายุเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรได้บ้างเช่นเขาจะมีเงินส่งลูกเรียนหนังสือเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ
อืม
เขาจะดูแลพ่อแม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐเองก็จะต้องชดเชยนะคะจะต้องอาจจะต้องเยียวยากับเขาหรือว่าการคืนศักดิ์ศรีนะคะเช่นเอ่อเวลาที่คนหนึ่งหายไปเนี่ยเขาอาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นทนายโจรนะคะเป็นพวกค้ายาเสพติดเป็นพวกผู้ก่อการร้ายไอ้ตรงนี้มันทำให้ครอบครัวเนี่ยลำบากมากเลยนะคะเด็กๆต้องไปโรงเรียนในขณะที่
ครับ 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 อืม
เอ่อพ่อถูกกล่าวหาว่าก่อการร้ายหรือค้ายาอะไรประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐเนี่ยต้องมีกระบวนการในทางในการคืนศักดิ์ศรีนะคะและที่สำคัญเนี่ยตามมาตรฐานสากลนะคะเอ่อเรื่องของการบังคับสูญหายเนี่ย
ครับ ครับ
คณะทำงานสหประชาชาติเนี่ยให้ความสำคัญกับสิทธิที่จะทราบความจริงนะคะซึ่งการทราบความจริงก็คือการรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะและใครเป็นผู้กระทำผิดซึ่งในพระราชบัญญัติทรมานและบังคับสูญหายที่ที่วันนี้มีผลบังคับใช้เนี่ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
มาตราสิบก็เขียนเอาไว้นะคะว่าเอ่อเอ่อกรณีเอ่อบังคับสูญหายเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ต้องสืบสวน
ครับ
จนกว่าจะทราบความจริงนะคะทราบชะตากรรมของผู้สูญหายและรู้ตัวผู้กระทำผิด
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้จึงจึงสำคัญหลายท่านก็อาจจะถามว่าแล้วคดีจะมีผลย้อนหลังเหรอที่อยากจะเรียนแบบนี้นะคะว่าเนื่องจากคดีบังคับสูญหายมันเป็นการกระทำผิดต่อเนื่องอะค่ะ
อืม ครับ
คนที่หายไปยี่สิบปีที่แล้วอ่ะวันนี้เขาก็ยังหายอยู่
ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยความผิดมันยังอยู่ดังนั้นเนี่ยกรณีบังคับสูญหายจึงไม่ใช่เรื่องของความผิดย้อนหลังแต่มันยังเป็นความผิดที่เกิดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีคนที่หายไปก่อนที่จะมีที่พรบมีผลบังคับใช้เนี่ย
อืม ครับ
ก็จะเขาสามารถที่จะได้รับความคุ้มครองจากพระราชบัญญัติฉบับนี้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกประการที่สำคัญก็คือการรับประกันที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็เช่น
อืม
ให้มีกฎหมายมีระเบียบมีคำสั่ง
ครับ
หรือว่ามีกลไกในการที่จะดูแลที่และที่สำคัญที่สุดก็คือการต้องไม่ปล่อยให้คนติดลอยนวลนะคะ
ครับ เรามีพรบป้องกันบังคับบุคคลสูญหายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างที่คุณอังคณาเรียนท่านผู้ชมเนี่ย วันนี้เรามองกฎหมายฉบับนี้มันต้องไปปรับปรุงต้องทำอะไรอีกบ้าง แล้วก็มองความตื่นตัวความก้าวหน้าของหน่วยงานต่างๆที่จะต้องยึดกฎหมายฉบับนี้เป็นหลักในการป้องกันการสูญหายลบภาพในอดีตที่ผ่านมาทำได้มากน้อยแค่ไหนยังไงครับคุณอังคณาครับ
คือโดยโดยส่วนตัวนะคะดิฉันเองในฐานะที่เป็นอดีตกรรมาธิการร่างพรบฉบับนี้นะคะ
ครับ
ดิฉันต้องบอกเลยว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็สามารถที่จะสอดคล้องนะคะกับอนุสัญญาสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาตินะคะอนุสัญญาคนหายแต่ว่าในร่างที่สสร่างมาเนี่ยฉันคิดว่าเป็นร่างที่ร่างที่ดีมากเลยค่ะแต่ว่าพอมาถึงชั้นสวเนี่ยสวแก้ไขหลายๆประการนะคะ
อืม อืม ครับ
ดิฉันยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการห้ามนิรโทษกรรม
อืม
เพราะว่ากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยถือว่าการบังคับสูญหายเนี่ยเป็นเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติเพราะฉะนั้นจะต้องไม่มีการนิรโทษกรรมแต่สวก็ตัดอันนี้ออกเพราะสวก็บอกว่าถ้าใครปฏิวัติเขาก็ออกมาได้อยู่แล้วเขาจะนิรโทษกรรมอะไรแบบนี้แต่สำหรับดิฉันเองเนี่ยกฎหมายใหม่นะคะกฎหมายที่เป็นกฎหมายอนุวัตการอะไรแบบนี้เราควรที่จะกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆอันที่สองก็คือ
ครับ ครับ
ตามมนุษยสัญญาระหว่างประเทศเนี่ย การบังคับสูญหายจะเป็นอาชญากรรมที่ไม่มีอายุความค่ะอายุความเนี่ยจะเริ่มต้นจากเมื่อเราทราบที่อยู่ในชะตากรรมคือพบตัวบุคคลนะคะถือว่าพ้นพบสิ่งที่หลงเหลืออยู่อะไรแบบนี้จึงเริ่มอายุความแต่ว่าในร่างเนี้ยสวก็เปลี่ยนเป็นอายุความยี่สิบปีตามตามปวิอาญาทั่วไปอะไรแบบนี้เป็นต้นอีกประการที่สำคัญนะคะก็คือโครงสร้างของคณะกรรมการซึ่งในร่างของสสเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
ให้มีญาติของผู้ผู้ถูกบังคับสูญหายเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการได้อย่างน้อยสองได้สองคนนะคะ
ครับ
คือการที่มีญาติผู้สูญหายเข้าร่วมเนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าพอญาติใครหายปุ๊บก็เข้ามาเป็นคณะกรรมการไม่ใช่แต่ว่าหมายถึงคนที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็ในการที่ทำงานด้านคนหายเนี่ยซึ่งก็มีเยอะนะคะคนที่หายไปตั้งแต่ช่วงพฤษภาสามห้าหลายคนก็มีประสบการณ์ด้านนี้
อืม ครับ ครับ
ซึ่งคนเหล่านี้ควรที่จะเข้ามาเป็นคณะกรรมการเพื่อที่จะคือแบ่งปันประสบการณ์นะคะเช่นควรเยียวยาจิตใจยังไงนะคะควรดูแลครอบครัวยังไงแบบนี้ซึ่งคิดว่าจะมีประโยชน์แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าทางสวก็ตัดทิ้งนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ ค่ะสัดส่วนของผู้หญิงก็ไม่มีด้วยอะไรแบบนี้ค่ะก็
เออ อืมครับ
นอกนั้นกรรมการก็จะเป็นพวกปลัดกระทรวงทั้งหมดเลยก็ก็เยอะค่ะ
ครับ ครับ ทราบมาว่ายังคงมีเจ้าที่บางส่วนนะครับ ที่พยายามหลีกเลี่ยงในการที่จะแสดงความรับผิดชอบ ต่อคดีทรมานกรณีบังคับให้บุคคลสูญหาย วันนี้มองบทบาท อย่างเช่นกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม องค์กรภาคประชาสังคมทำให้ประชาชนเห็นความตื่นตัวความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ยังไงบ้างครับ คุณอังคณาครับ
คือเรียนตรงๆเลยนะคะตอนที่ตอนที่เราร่างเนี่ย <coughs> ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้กระทรวงยุติธรรมค้านทุกมาตราเลยนะคะค้านแบบ
อืม โอ้ ครับ
ก็ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ากระทรวงยุติธรรมก็จะยืนตามร่างเดิมของรัฐบาลอะไรแบบนี้เช่นเอ่อเรื่องของการให้นิยามคำว่าการปฏิบัติที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีเนี่ย
ครับ อืม
กระทรวงยุติธรรมก็ค้านไม่ให้ไม่ให้เขียนนิยามหรือบทกำหนดโทษอะไรเงี้ยทีนี้
ครับ
คืออันนี้มันเป็นความสำคัญมากเลยนะคะเนื่องจากว่าคุณธรรมศักดิ์จำกรณี
อา
ผู้กำกับโจ้ได้นะคะ
จำได้ครับที่นครสวรรค์นะครับ
กรณีใช่กรณีแบบนี้ถ้าสมมติผู้เสียชีวิตเนี่ยถ้าไม่มี
ครับ
ซี ซี ที วี เนี่ยเขาอาจจะถูกสันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดหรือหัวใจวายหรืออะไรก็ได้นะคะแต่ว่าการมี
อืม ครับ
ซี ซี ที วี เนี่ยมันมันบอกได้ว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไรทีนี้ หลายกรณีของการทรมานเนี่ยมันไม่ปรากฏบาดแผลค่ะ
ครับ
เพราะว่าเหยื่ออาจจะถูกแบบมันมีวิธีการเช่นเอาน้ำราดหน้านะคะเอาถุงดำคลุมหัวทำให้เกิดความหวาดกลัวอะไรแบบนี้
อืม ครับ
การทรมานวิธีแบบนี้มันมันไม่สามารถพิสูจน์ได้เพราะมันไม่มีบาดแผล
อืม
แต่ว่ามันตรวจสอบได้นะคะโดยการประเมินสภาพจิตใจเพราะว่าคนที่ผ่านผ่านผ่านการ การทรมานด้วยการทำให้กลัวสุดขีดแบบนี้นะคะ มักจะมีปัญหาที่เราเรียกว่า พี ที เอส ดี นะคะ
ครับ
Post Traumatic Stress Disorder อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการประเมินสภาพจิตใจเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าหากเขา เขา เขา เขามีปัญหาแบบนี้เขาจะต้องได้รับการเยียวยา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการเขียนนะคะ
อืม
การเขียนให้ความคุ้มครองตรงนี้ไว้เนี่ยจึงเป็นการทำให้คนทุกคนเนี่ยไม่หลุดไปจากความคุ้มครองของกฎหมาย
ครับ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยคนบางกลุ่มที่ถูกทรมานโดยไม่มีบาดแผลเนี่ย
ครับ
คนเหล่านี้จะหลุดไปจากความคุ้มครองทางกฎหมายเลยอะค่ะ
ครับ
ก็ ก็ ก็ดีนะคะ ที่ทางรัฐบาลเข้าใจแล้วก็
อืม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เห็นด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยผ่านมาได้ค่ะ
ครับ มองการกลับมาบริหารประเทศอีกครั้งของพรรคเพื่อไทย และถ้าเรายองย้อนกลับไปยุคของการเป็นพรรคไทยรักไทยก่อนจะมาเป็นเพื่อไทยยุคคุณทักษิณเนี่ย ได้มีการสร้างรอยแผลเป็นต่อเหตุการณ์ชายแดนใต้ไว้หลายเหตุการณ์ด้วยกัน แล้วก็ก็มีเหตุหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกาศสงครามยาเสพติด วันนี้อยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลชุดใหม่พรรคเพื่อไทยกับพรบบังคับบุคคลสูญหายบ้างครับ คุณอังคณาครับ
คือดิฉันเองก็ ก็ค่อนข้างกังวลนะคะ ตอนที่ เอ่อ ปีที่แล้วที่มี Clubhouse แล้วก็คุณทักษิณที่ใช้ชื่อโทนี่เนี่ย ก็
ครับ
ก็พอมีคนถามเรื่องตากใบคุณทักษิณก็บอกเออจำไม่ค่อยได้แล้ว ลืมอะไรประมาณแบบนี้
อืม
ซึ่งฉันคิดว่าคนตายตั้ง แปดสิบห้า คนเนาะ คุณทักษิณไม่น่าจะลืมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ครับ
ฉันคิดว่าสำหรับเหยื่อเนี่ย การรู้ความจริง การรู้ตัวผู้กระทำผิดนะคะ การนำผู้กระทำผิดมาลงโทษเนี่ย มัน มันมีความหมายอย่างมากนะคะเอ่อคุณธรรมศักดิ์หรือท่านผู้ชมน่าจะจำได้ว่ากรณีสงครามยาเสพติดเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มีการเสียชีวิตรายงานคอตนเนี่ยระบุมีการเสียชีวิตของคนมากกว่า สองพันห้าร้อยคนน่ะ
ใช่
แต่ว่ามีเพียงคดีน้องฟลุกนะคะ ที่ถูกนำขึ้นสู่ศาลยุติธรรม
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็มีการลงโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ว่าสุดท้าย เอ่อ พอถึงขั้นอุทธรณ์นะคะ ผู้เสียหายก็ ก็ไม่ ไม่ฎีกาละอะไรเงี้ย ก็เลย
อืม
คดีก็แบบเออจบลงอะไรแบบเนี้ยค่ะก็
ครับ
ก็น่าเสียดาย คือไม่น่าเชื่อว่า เอ่อ คนตายตั้งเยอะ แต่ว่าไม่สามารถนำคดีขึ้นสู่ศาลได้ มีคดีหนึ่งที่ขึ้นสู่ศาลก็คือกรณี เอ่อ ที่ฆาตกรรมอำพรางวัยรุ่นที่กาฬสินธุ์นะคะ ที่ว่า
ครับ
ซ้อมจนอวัยวะภายในแตกช้ำแล้วก็ไปแขวนคอแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เนี่ยลงโทษประหารชีวิต แต่ว่าศาลฎีกายกฟ้องตำรวจหมดเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
คือสุดท้ายเราคือเอาผิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าเรื่องแบบนี้สำคัญว่าเราจะรื้อฟื้นคดียังไง แล้วก็หลายๆคดีนะคะ อย่างตากใบคือเซปีหน้าก็หมดอายุความแล้วอะไรแบบเนี้ยช่วงสงครามยาเสพติดเนี่ย
อืม ครับ
เอ่อ เรื่องที่เกิดตั้งแต่ปี สี่ห้าอะไรนี้ก็หมดอายุความไปแล้วอะค่ะ
ครับ
แต่ว่ากรณีที่เกิดช่วงสี่หก เอ่อ ช่วงสี่เจ็ดสี่แปดเนี่ย
สี่เจ็ด
ก็ยังอยู่ในอายุความ ดิฉันก็ยัง คิดว่าน่าจะมีการรื้อฟื้นนะคะ แล้วก็ถ้าพูดในมุมมองของญาติเนี่ยฉันคิดว่าญาติน่าจะกลัว
ครับ
แล้วก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะหาความยุติธรรม
ฮะ
แต่ฉันคิดว่าอาชญากรรมโดยรัฐเนี่ยรัฐจำเป็นที่ต้องให้ความยุติธรรมอะค่ะ
ครับจะบอกอะไรถึงทุกฝ่ายไหมครับต่อสิ่งที่คุณอังคณาเรียกร้องมาอย่างต่อเนื่องความจริงจังความจริงใจ ต่อสิ่งที่เป็นข้อกฎหมายใหม่ที่เราเป็นประเทศหนึ่งที่มีความก้าวหน้าในการบังคับใช้กฎหมายบุคคลสูญหายเชิญครับคุณอังคณาครับ
ค่ะ คืออยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ควรที่จะ กังวลนะคะ ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ดิฉันอยากจะบอกว่าเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าเราอาจจะต้องกดดันใครบางคนด้วยวิธีการบางอย่าง
อืม
เพื่อให้เขารับสารภาพอะไรแบบนี้
ครับ
แต่ที่จริงเนี่ยโลกมันพัฒนาไปเยอะ เจ้าหน้าที่เองก็มีศักยภาพในการที่จะหาข้อมูลพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะคะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องเคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชน แล้วก็เรื่องของการบังคับสูญหายเนี่ยที่อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อืม
แต่ว่าคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถูกทำให้หายไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างกลไกที่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือการการสร้างพันธสัญญาและการร่วมมือกันในการที่จะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ครับขอบคุณคุณอังคณามากนะครับที่มาเล่าข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นให้ท่านผู้ชมได้มีการรับทราบข้อมูลความจริงกันแล้วก็ให้กำลังใจคุณอังคณาครับในการทำงานสืบความจริงกันเรื่องนี้กันต่อไปนะครับขอบคุณนะครับคุณอังคณาครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะคุณธรรมศักดิ์สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับคุณอังคณา นีละไพจิตร เป็นตัวแทนของกลุ่มญาติผู้ถูกบังคับให้สูญหายในประเทศไทยแล้วก็ยังเป็นสมาชิก คณะทำงานด้านการบังคับสูญหายโดยไม่สมัครใจของสหประชาชาติด้วย สะท้อนสิ่งที่เธออยู่ในคณะทำงานระดับสากลในภาคเอเชียแปซิฟิก สะท้อนถึงสิ่งที่เธอเองเป็นหนึ่งในผู้ที่สูญเสียบุคคลในครอบครัว ทนายสมชายนีละไพจิตร และก็วันนี้เธอเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนในการผลักดันพรบสูญหายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็ยังมีเครื่องหมายคำถามในระหว่างทาง กับเจ้าที่บางส่วนที่ยังหลีกเลี่ยง ในการที่จะบังคับให้กฎหมายฉบับนี้นั้นมีผลบังคับใช้อย่างจริงจัง และเป็นอีกหนึ่งกฎหมายที่มีความก้าวหน้าที่ทุกฝ่ายทั่วโลกครับชื่นชมประเทศไทย ในการผลักดันให้กฎหมายฉบับนี้ออกมา เราหวังว่าหลังจากนี้ไปนะครับรัฐบาลของทางพรรคเพื่อไทย ซึ่งกลับมาบริหารประเทศอีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะมีความจริงใจจะมีความจริงจัง ในการให้ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งเคยมีการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกินเลยขอบเขตอำนาจหน้าที่ จนกระทั่งทำให้มีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นในระหว่างทาง กับบทบาทหน้าที่ของรัฐ วันนี้มี นักกฎหมาย มีนักสิทธิมนุษยชนหลายท่าน สังคมทั่วโลกครับจับตามองว่าเมื่อไทยเองมีกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ความจริงใจของรัฐนอกเหนือจากการเยียวยา เยียวยาด้วยตัวเงินแล้วเนี่ย เยียวยาอย่างที่คุณอังคณาบอกมันยังพูดถึงสภาพจิตใจ สิ่งที่เป็นความสูญเสียสิ่งที่เป็นสภาพการดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ได้มีการพูดถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันกว้างมาก กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผลกระทบบุคคลในครอบครัว คุณอังคณาเล่าความจริงให้เราฟังผ่านรายการจะนะวันนี้นะครับพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ